ครับสวัสดีครับมื้อนี้สิมาเฮ็ด ลวก30กีบครับเฮ็ดแจ่วขมจำ
ต้องเอาอัน
แจ่วเจียวเขา
นี่มาห่อง
พระถาดนี่ถาดสีเขียวนี่
โอ้ย อันนี้คือเละว่ะ
เฮ้ย
มาสดด้วยนี่
ตัวจะไปสีกเลย มันก็เป็นสี่ตัว มันท่านได้ลวกอยู่เนาะ
โอ้ยนี่
พวกที่ซอยตอนนี้
เอาเวลาลวกมันก็หดตัว
หมดที่แล้ว นี่ครับอีกเมนูหนึ่งครับมื้ออื่นเดี๋ยวผมจัดการมันครับ อันนี้ ผมที่แกงสุดที่รักครับผม
อะไรอะไร
แกงหัวจุครับนี่ กินมั่มไปหากินเองเลยลูกไป ไปไป
ย่านอะไรนะ
ไหน กลัวอะไร
กลัวผี ไม่มีหรอกผีนะ
ไหนนี่ผีอะไรนี่ ผีก้อยกล้องมานี่
ผี
เหรอ
มี
ไม่มี
กินมัม
เดี๋ยวพ่อไปเอาให้เดี๋ยวพ่อไปเอา มาครับอันนี้ผมจะ เฮ็ดแก้วไว้ถาครับบีอยู่ในรถโในข้างกันไหม
ทางตู้เย็น
ข้างฝาตู้เย็น ต้องเฮ็ดบี โอ้แก้วขมครับ แก้วขม ลงไป ลวกจิ้มนะครับว่าไง โอ้ยเป็นขวบแงงหนกอยู่หัน อยู่ฟ้าไหม เราตุ๊บมองไว้ให้ตาย ใส่ไปครับใส่ไปใส่ไป ขัวกับหัวหกขัวอะไรใส่หัวไหมครับ โอ้เขาขวบตัวไปซื้ออันไปนี่นี่ ซื้อเอง ไปซื้อกันไปวันนั้นเขาขวนี่ เขาขววะ
เป็นยัง
มหอมวะ
เอาใส่ก่อย
โอ้ยเราใส่ก้อยเราเห็นไม่ตลอดเนาะ เดี๋ยวเราจะขัวไม่หรอกมือ ใส่ไป เอาเก็บใส่เดี๋ยว เอามาไหมบี
อย่างนี้ไปเก็บอย่างไรเนี่ย
นะครับ
เก็บยังใส่ ฮะ
โอ้เศษขยะไหม โอ้ บีแท้ แน่นอน โอ้ย มันเหี่ยแล้ว นอนอยู่บ่นี่
เน้นแล้ว
แม่งนี่เหี่ยไก่เบิดตัวนี้ เขาต้องกู จุตับดิบนี่ เดี๋ยวขอนั่งเปิดเคียงไว้ครับอยู่3ไส้ครับผม
มาแล้วเปิดเด้อ
เสือ ไปเปิดด้วยนะ
จ้าสิเปิดแล้วบ่ทันละเปิดสิเนาะ
เดี๋ยวค่อยเปิดเคียงไว้อยู่3ไส้ครับ เดี๋ยวสิเจอเป็นก้อนมวย จัดมาซอยไม่หอมไหม ผักกับนู่น โอ้โหของสดเลย ใส่หมอยร่นรถ นี่ครับ เดี๋ยวครับทา ลวก30 กีบครับ ซอย ยังเลาะหาที่แกง โอ้ ผมติดมือได้บัดนี้ ใช่
เอ้านี่มันเก็บถุงขยะใส่ถุงยังแค่นี้
นั่นแล้วกระแทนแล้ว มาซอยมาเถิดหอมไหม ครับหอมใส่กับบัดนี้
ของคน
มันข้นแล้วลวกเราจะข้น นี่ครับเราต้องรอน้ำเดือดก่อนครับ
เออ
ตั้งเอาขึ้นครับบัดนี้ครับ
ของเรา
ผมจะเอา30 กีบลงครับผม
พ่อมาจะใส่ อุ้ยสวย
นี่ครับเขาก็ฟานหมกแตงทาครับผม
น้ำเดือดแล้ว แต่มันเดือดเดือดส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 ดแบบ
เดี๋ยวฟาน ผักกระเดาก็มี ผักกระเดาแต่ว่าซอบอกหรอก กินได้ก็ครับ เกลือเหี่ยว น้องก็ป่านทำผู้เฒ่าเป็น
เทไปหนึ่งเนาะ
ต้องมีผักกับครับนั่นที่แซ่บ มักแตงกับเธอครับยามนี่ ถือเบิดผักยามนี่ ตามคือแซ่บเลย จวดพี่น้องจวด อย่าบ่ตายอย่าสิเศร้าเรา ไปครับไปเบิ่งตอนลวกบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่มีใบมะกรูดบ่
นี่ บ่มีบ่ได้ปลูกไว้ เอาใส่ทีเดียวไหม
เออใส่เทื่อเดียวนี่ล่ะ
นี่ครับใส่แล้ว
ซาวอยู่เนาะ
30 กีบครับ โลละ115 บาท โลละ125 บาท คนๆจังหน่อย โคโลโคโล เอามือจุ่มมันกันนะ
มาจุ่มมันนี่ล่ะ
หัวนี่มันใส่คนจุ่มจริง
จุ่มทำไมมันห่อนอยู่
มันห่อน นั่นน่ะมันห่อนอยู่
ว้ายตั้งแก๊สแท้ๆบ่ห่อนมันสิว่าจังได๋ล่ะ
นี่
ย้อนหดอ่ะดินี่ มื้อนั้นนั่นลวกกับน้องเอนั่นยากยากเพราะลวกดุน
เอาออก
ยากบักคักเลย
เอาตากออก พอแล้วครับนี่เขาต้องลวก ก็ปิดไฟไว้ได้ไหมล่ะ พอแล้วก็ได้ มันนี่ลืมปิดแก๊สไว้บัด
โอ้โอ้โอ้ หักขาแล้วบัดนี้
ไปซิมกันนะครับอันนี้ นี่ครับเบื้องนอกแอร์ซิมเบื้องครับผม ซิมเบื้องนะลูก เป็นไง สุดยอดป่ะ
แจ่วขมไปนิดนึง
ฮะ
แจ่วขมไป
สาเขาที่ว่า อันนี้บ่ลูก อ๋อ มาครับมีของกันมาดิ เต้ยพี่น้องเต้ย นั่งรถนั่งรถ
จิบลิ้น
ฮะ
จิบลิ้น
เป็นไงวะ
มันห่อนบ่
เป็นไงวะ มามาพอเถอะมันห่อนอยู่ลูก
ไม่เห็นเด้อ
นี่ครับซีมึง
โอ้ปวดปวด นั่งดู
ลวก30 จีบ จุแก้วครับ แซ่บยอด
ฮอนฮอนฮอน
ลงมา เป็นไง
ฮอน
แซ่บป่ะ เหนียวใส่มัน
บ่แม่น
ยังไง โอ้ตะไคร้เลย
ผมมาเจียวเอง
ผมมันก็แซ่บ
มันอยู่ จุดดำน้องเป็นเสีย
ด้วย โอ้แซ่บเวอร์ อร่อยมากๆ น้ำไหม้อยู่
อันนั้น
เนี่ย ถ้าจะไปตักครับตักหรอ
น้ำแข็งกินดอกน้ำแข็งนะ มันกินน้ำแข็งดีแล้ว ใส่
เอกเศร้า
ให้มันลวกเบิดกันสิเบิดได้
งานมันเหมือนกัน ตั้งโล่รถ ตั้งโล่รถป่ะ
แม่เมื่อนี้เอ็ด
มันไปสั่งวิรกรรมเนี่ย
บ่แม่นห้องบ่สะอาดถือตีทั้งห้องใส่ฝุ่นเล็กตีเว้นตีหกเทื่อ
มาแล้วครับจอมดื้อมาแล้ว
พี่องุ่น
ครับแนวกินสุดยอดครับ
มันคือผ่าคิ้วอยู่
อ๋อคนเดียวกันลูก
กระเพราขี้ริ้ว
ไม่เหลืออย่าง เอาไปเช็ดน้ำได้ไปน้ำเนี่ย มาคิริว อะไร
เหรอโอ้น้ำเฮียเช็ด
อะไร
เอาผ้าขี้ริ้ว
หืม
ไข่อะไร
กินอันนี้คำกินน้ำคำ
มา กินน้ำเฮียครับกินน้ำ
พ่อกินน้ำมา
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เออกินน้ำเขาไม่ได้จ่าย
นี่ไง
แต่
บ่แล้ววะบ่ได้กินข้าวโอ้บ่ได้กินน้ำเย็น
เมื่ออย่างยังจะมันไอ้บอสเศร้าไอ้เขื่อน ความไปซื้อยา เบิร์ดมึงอีก
เจ็บลิ้นค่ะ
ครับพอกันไหมครับกับนาย ออน ทัวร์กับคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายอย่าลืม
บ๊ายบายก่อนเร็ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งใต้ล่างคลิปด้วยนะ จะไม่พลาดคลิปจากพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายลูก
สับตะไคร้สับตะไคร้
บ๊ายบายเร็ว
สับตะไคร้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
กดตรงปุ่มสีแดงๆด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับพบกับนาย ออน ทัวร์ไหมครับคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย